สวัสดีครับเรื่องสองมือแสดงวันนี้เรา จะมาทำการ เล่นเกม เอ อาร์ บี เอส วันนี้เราจะมารีวิวไอ้คืออะไรนะ ถาดอะไรไม่ใช่ดิสนามประลองนั่นเองสนามประลองเนี้ยเราจะแบบ เอาตัวทุกตัวรอเป็นสนามประลองเอาไว้อย่างนี้เลยจะมีฝักนะฝักฟ้าถึงแม้ไม่มีฝักฟ้าในเกมนี้ก็เซ็กไม่ได้แต่ว่ามันก็เอาฝักเขียวมาแทนได้ไงเพราะว่าฟ้ากับแดงไม่ถูกกันฝั่งนู้นฝักแดงไงนี่ เลย มาเริ่มตัวแรกแค่สู้กันด้วยจัดการนี้มีมีไฟออกมาเป็นการทำให้สนามมันเทขึ้นด้วยอุ้ยอุ้ยจัดการได้จัดการได้ตาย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  ตาย ตาย มีการที่จะทำอะไรเนี่ย จะทำอะไรอีกก็ทำไม โอ้ยโอ้ยอย่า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 นะอย่าเฮ้ย อย่ามันทำลายสนามแบบที่ประเด็น แบบ โลกโลกมาทำลายสนาม ตูมและตูมนั่นไงสนามพังโอ้โห จบกัน เอาปักโฆษณาไปนะ โอเคเมื่อกี้ตัดเพื่อไปเมื่อกี้บักนักรบผีปอบฟ้าสำหรับเราต้องลบตัวนี้ออกแล้วมาสู้กับ เอ๊ะอะไร เป็นนักมวยนะครับ มันสู้นักมวยได้ไหมคนที่เป็นนักมวยแบบบอกกับซาเปล่ามากสู้กันเลย ดูดูนักมวยตายแน่ ตายแน่นักมวย ตายซะเจ้านักมวย ตายนั่นไงเอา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 นักบักกอบผีฟ้า ทำลายอันนี้อีกแล้วข้ามดู ต่อไปเราตัวนี้ดู อยู่ไหนนะ บาร์บัตก็คือตัวที่ damage แรงเดือ เอ้ โห ตัวอะไรก็ไม่รู้ การมา จัดการมันเปิดดูไม่เอาที่ได้ไปได้อาจัดการมันเลยโอ้ตัวนี้วิ่งเร็วเกิน เดี๋ยวเดี๋ยวจ่ายไอตัวโอ้โห จัดการปักผีปอบได้ยังไงล่ะ ปอบเลย ปอบผีฟ้า ต่อไปรอ เอา เอาเราไม่ได้ลบอีกเหรอ ปอบผีฟ้า ปอบผีฟ้า ต่อไปลองฤาษีดู ฤาษีมันเพราะมันยิงกำแสงได้ไหมเจ้าชนะเดี๋ยวเดี๋ยวลืมเปลี่ยนฝั่ง <laughs> ลืมเปลี่ยนฝั่งแล้วไปเลยจัดการไป โอ้โห อุ้ย ทำลายสนามอีก นี่นะเป็นการประกาศสักดาแล้ว
วันนี้เราจะมาท้าประลองใน arena ผู้ชนะจะได้ปกป้องเอลิเซ่ตลอดไป
อะไรเนี่ย โอ้ย โอ้ยออกไปจาก มันโฆษณามาเยอะจังเลยปิดเน็ตมัน ปิดเน็ตมันก็หนีไม่พ้นเพราะโทรศัพท์รุ่นของผมมันเป็นรุ่นที่แบบปิดเน็ตยังไงก็มีเน็ตอยู่อะ ต่อไปเรา เลยตัวอะไรอะ แหลกไปนี่ไง ดีครับจัดการมัน จัดการเอาหักติดโอ้ย มันทำลายสนามเลย แต่ไอตัวที่มันยิงระยะไกลมันชอบทำลายสนามบ่อยเลย ต่อไปตัวนี้โจมตีระยะไกล ดี มาตัวนี้สู้ได้แล้ววิ่งเข้าไปเลย วิ่งเข้าไปเลยวิ่งเข้าไปเลยเออเดินเนี่ยนะ จุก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 โอ้ยที่มันเอาดักมันเอาหักปัดจระเข้มันฟัดด้วยโอ้โห เดี๋ยวก็นะที่มัน นี่คือผมไม่รับไอ้ตัวโจมตีไกลไงไม่รับให้มัน ชนะไงตัวโจมตีไกลอ่ะ ดันดันดันจะทำลายนี่อีกแล้วโอ้ย ดูดิ ทำลายอีกแล้วนี่เอาโล่กันไว้ เปลี่ยนเปลี่ยนตัวนี้ เฮ้ย เออ ตอกตัวนี้เลย อะไรนะ ดูไหนนะ ว้ายผิด กาสนาโกลบกาสนาโกลบไปเลย เออกาสนาโกลบกาสนาโกลบวิ่งเข้าไปแล้วกาสนาโกลบโอ้โหต่อยไปแล้วครับกาสนาโกลบ ต่อยมันต่อยมันจัดการโอ้โหกาสนาโกลบทำอะไรฉันไม่ได้เลยจัดการต่อยมันเลยกาสนาโกลบ ต่อยโอ้โหโดนฟาดหาง กาสนาโกลบตายแน่ตายตายเตรียมตัวตายกาสนาโกลบเตรียมตัวตายได้เลยตายแน่ตายตายกาสนาโกลบ ตายแน่จะตัดยาเห็นไหม ดัดดัดจะทำลายเนี่ย เอ้า โฆษณามาอีกแล้ว จะปิดยังไงโฆษณา
Engineer.
มาโฆษณาเลยจะปิดยังไงเอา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 ตรงนี้เอาออกมาก่อนเดี๋ยวเนี่ย
The
ที่ตรงนี้อยู่ตรงนี้เนี่ยมันจะไป ที่เออตรงนี้ ไม่อะไรเอาอีกจระเข้เอาเอาคนนี้จะสู้ป๊อปอีก อ้าวอ้าวคนที่ เอาแล้วจะพูดซ้ำทำไม ไปลองนี่เลย แต่โอ้ยโอ้ยแหลก ไม่ก็คือนักรบกอริลลาจัดการมันมีเกาะด้วยนะกอริลลา ไปเลยโอ้ยแล้วทำไมมันไม่เดินอันนี้เดินนะ เดินซ้ายแล้วมันกอริลลาเนี่ย ตายตายนักรบกอริลลา อู้โดนจับตัว แต่วิ่งอู้โหสูสีคู่นี้สูสี สูสีเลือดจะเท่ากันแล้ว สูสีครับสูสีคู่เนี้ย เฮ้ยแต่คู่นี้มันสูสีจังเลยอ่ะ โอ้ยมันสูสีมากคู่เนี้ย เลือดเท่ากันแล้วตอนนี้ สูสีจังเลยคู่เนี้ย ดูดูอ๋อกอริลลาตายแน่ ตายแน่ดูทรงแล้วกอริลลาตาย จัดการมันเลยกอริลลา ตู้ ต่อยแล้วต่อย ต่อยซ้ำต่อยอีกโอ้โหโอ้ย โอ้โหโอ้ไปได้ไปได้ กอริลลากอริลลาโคตรโหด โจ โจโอ้โหมวยปั้มนี่มันมวยปั้มอะไรเนี่ย จุ๊บจุ๊บ ตัวนี้หมดแล้วตัวนี้หมดตัก ก็ทุบกอริลลาทุบใจ โอ้โหอ้าวอ้าวกอริลลาโคตรโหดตอนเนี้ย บักกอริลลา กอริลลาจัดการจัดการมันเลย จัดการมัน โอ้ยโอ้โหโดนโจรแล้วบักกอริลลาเฮ้ย ไม่ใช่ดี บัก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 อะไรนะเอาแล้วมันไปดึงดูด ตีสีเขียวๆมันปั๊บตัวสู้มันเป็นดึงดูดความสนใจจระเข้อะดิประเด็น เฮ้ย อุ้ยบักกอริลลา บักกอริลลาตายแน่ บักกอริลลาบักกอริลลาแล้วจะเป็น บัก บักจระเข้ อ้าวกอริลลาเฮ้ยจระเข้ตายเอ๊ะดิ โอ้โห ตายจระเข้ เฮ้ย จระเข้โดนความจำได้ไง เออไปตัวอะไรสู้ได้เนี่ย สู้มันได้เลย เอาตัวคือ ดูไหนนะ เออมีตัวไหนบ้างเลย ไปตัวไปลงตี ลองลบตัวนี้ดู เจ๊แก๊ส รีพิทแท็ก จัดได้ ไปโอ้โหเอาแล้วเอาแล้วจะลุกลุก ต่อยต่อยมันเข้าไปต่อยกันเข้าไปต่อยให้เละเลย ลิเอ้ยบักกอริลลาโหด กอริลลาโหดว่ะ กอริลลาโหดเด้อ จัดการมาเลย ก็ริลลา มาดิ การเลยกอริลลาจะเท่ ต่อยมันต่อยมันกอริลลาต่อยมันต่อยทำมันต่อยทำมัน อุ้ยอุ้ยอุ้ยกอริลลากอริลลาต่อยน้ำเลย ต่อยต่อย ไอ้ตัวไอ้ตัวใหญ่ตายตายนั่นไง
So I'm just gonna go try to create a big army right here.
เอา สนามาเลย ดูเพื่อให้บักกอริลลามาสู้กับบักไฮด้าดูเลยจัดการมีกับเร็วมีกับเร็วมีกับเร็ว มีกับเร็ว อุ้ยอุ้ยดูมาสู้กันจุดสูสี โอ้โห มาดูแบบเอาไปทักเปิด จัดการอุ้ยอุ้ย เฮ้ยไฮด้าเอาเรื่องแต่แต่ เฮ้ย ก็ล่ายักษ์เปิดรถไปนิดเดียวไฮด้าแล้วมันรถไปหลายหัวเยอะเลย ตายแน่ บักไฮด้าไอ้เก็บตัวตายเลยบักไฮด้า บักไฮด้าไอ้เก็บตัวตายเลย ตายแน่ ตายไอ้ไฮด้า ไฮด้าตายแน่ผมว่าผมว่าไฮด้าตายแน่ ตายได้ไฮด้า ด้าต่อยอุ้ย อยู่ไหนแล้วเนี่ยกอริลลาอะไรเนี่ย เฮ้ยไปกอริลลามันโหดจังเลยโหดกว่าไฮด้าปะเนี่ยฮะประเด็น ผมคิดว่ามันโหดกว่าไฮด้าอยู่เนี่ย โอ้โหโอ้โหมันชุบไป ตายได้ไฮด้าอุ้ย ต่อยหัวต่อยห้าหัวเลย ต่อยต่อย โหดเกินไปได้ จะสี่แขนสี่ขาดี ก่อนตายไฮด้าตายกอริลลาโหดเกิน ไปสู้กับแต่ นักมวยของจริงแน่นักมวยพี่ตัวสีผสมผสมตาภาษาตัวในสีผสมตัวตาจัดการบ้านไอ้สีผสมตัวตา พลังงานมีตัวตาเขาจัดการได้โอ้ยเอาเรื่องพี่โตพี่โตพี่โตจะตายให้หมดแล้ว ตายให้หมดซะพี่โต ตายได้พี่โตเก็บตะแจ โตตายหมดเลย ตายได้พี่โต โอ้โหตัวนี้โตต่อย โตอ่าใครไม่ช่วย โอ้โหเพื่อนมันเพื่อนมันจะออกนอกสนามอีกแล้ว เอาเอาบอกตุลากไปเถอะ โอ้ย ตู ตา ตูโอ้โห ต่อยมันต่อยมันบอกกอริลลา โอ้โหต่อยมัน ตายได้ เอาแล้วมันจะไปต่อยฐานทำไมอ่ะ โอ้มันจะปกป้องฐานตัวนี้ปกป้องฐานโอ้ยต่อยมัน เออ ตุยตุยตุยโอ้โห สนามประลองเลย ทำไมกอริลลามันไม่ชอบใส่ที่สี่แล้วต้องตัดไปพูดได้ ตัดตัดอีกแล้วว่าให้ไปค้าง ด้วยชอบว่า เด้ ต้องไปต้องเลิกอะไรจะโกรธเธอซะแล้ว โหโทษขนาดนั้นต้องเจอกับเด้ ไฟแรกๆ เอาดิโอ้ยสามตัวเลยสเกิร์ต ดีสเกิร์ตสักหนึ่งตัว จัดการไปเลยสเกิร์ตโอ้โห โอ้โหสเกิร์ตเอาเร็วสเกิร์ตสเกิร์ต เอากันแล้วกันสเกิร์ตตายสเกิร์ตสเกิร์ตโอ้โห โคตรโหดสเกิร์ตสเกิร์ตสเกิร์ตเป็นนักมวยปั้มเลยเนี่ย โอ้ย โดนสเกิร์ตสเกิร์ตโดนบุญไปแล้วอุ้ย ไม่ยอมไม่ได้พี่ยอม ตูมสเกิร์ตทุบอีกรอบโอ้โห โอ้โห โอ้โห เอาสเกิร์ต อืม นี่สเกิร์ตสเกิร์ตสเกิร์ตก็เถอะเอาเอาดิเอาดิเอาดิเอากอริลลาจะหาเรื่องนี้เหรอ นั่นไอ้ฉากต่อยเนี่ยเหมาะกับการเราอยู่ตรงนี้โอ้ย โอ้โหโอ้โหถูจู่หูได้แล้วสเกิร์ตโคโดดมาแล้วโอ้โห ไอตัวที่มันโจมตีระยะไกลไม่นับแล้วกันสเกิร์ตโดนอย่างแล้ว กระเด็นเลยสเกิร์ตจะเป็นไรเอาสเกิร์ตจะจัดการ สนามประลองอีก สเกิร์ตจะทำลายสนามประลองอ่ะเอา พี่สู้แล้วข้างหลังศัตรูข้างหลัง เอาสเกิร์ตทำลายสนามประลองแล้วโอ้โห อ้าวสลายสนามประลองเสร็จก็จะมาสู้กับศัตรูแล้วอุ้ย สเกิร์ตโคตรโหดเลย เปลี่ยนตัวนี้ละ ดากอนเราไม่เอานะเพราะว่าแต่ ดากอนมันหุ่นจะมีระยะไกลอ่ะ เดี๋ยวหลอดก็ไม่นับ หลอดก็ไม่เอาก็ไม่เอาหลอดก็ไม่เอาแล้วไม่เอาไม่เอา ต่อไปก็ลองตัวนี้ ขอโทษอ่ะ ตัวใหญ่ๆด้วย ก็แต่เลย พอแพ้แต่น้อยขนาดนี้ไปสู้ใครเขาได้ไปเลย โอ้ตายโอ้โห ตายตาย ตกตุยต่อยต่อย ตุยโอ้ยโอ้โห โอ้โห โอ้โห เอาตายตายตายเอาเอาเอาสเกิร์ตจะทำลายป้อมอีก สเกิร์ตจะทำลายสถานที่ โอ้ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับเนื่องจากคลิปมันยาวเกินไปแล้ว โอ้ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบาย